อันนี้ถ่ายไปเรื่อยๆนะเพราะเป็นภาพเคลื่อนไหวเดี๋ยวจะโฟกัสเข้าไป โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโฟกัสหน้าก่อน โอ้โห อ้าวพี่จำลองเสริมเข้าไปเสริมเข้าไป เสริมเข้าไป อยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นนะ ให้จำลองเสริมเข้าไปก่อน เสริมเข้าไป อ่าอยู่ด้านนั้นนะ อย่าเพิ่งออกเดี๋ยวผมจะไปเสริมอีกข้างหนึ่ง อ่าหนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวผมไปเสริมให้
เอากล้องถ่ายคู่ก่อนนะไหม
อ๋อได้ได้ได้
เออ
กดอย่างเดียวนะ
เออซูมเข้ามาใกล้เลยตัวใหญ่ไม่เอาป้าย
ไม่เอาป้ายนะ โอ้ไม่ได้ซูม เดี๋ยวค่อยไปถามว่าซูมนี่นะ
อ๋อตรง ถือ แล้วอยู่กลางเลยตรงสูง ข้างเวลา นี่ซูมเลย โอเค
เอาซูมแล้วหนึ่งสอง สาม เอาอีกภาพหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม เอาลงมาได้แล้วให้คนอื่นถ่ายบ้าง
อ่ะเราไม่ได้ถือโล่เลยลืม
เรียบร้อยไปกินได้
ตรงเก้าอี้นู่นน่ะมีตรง
เออ